สวัสดีค่ะ มาพบกับแนมในช่อง senam245 อีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็น Pick a Card นะคะ กลับมาในหัวข้อที่ว่า ดวงโดยรวมของคุณในช่วง 1-3 เดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ดวงโดยรวมนะ ก็จะมีไพ่ให้เลือก 3 กองนะคะ ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นด้านใดนะ แต่ก็โดยภาพรวมเนาะว่าจะเป็นยังไงอ่ะ อันนี้คือไพ่กองที่ 1 อันนี้คือกล่องที่ 2 นะคะ จะเป็นสัญลักษณ์เหมือนเดิมนะ ไม่ได้เอามาแปลนะคะ อันนี้คือกองที่ 3ก็เลือกได้เลยนะ เนาะ คิดคำถามในใจว่า ดวงโดยรวมของคุณจะเป็นยังไงบ้างเนาะในช่วง 1-3 เดือนนี้นะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อแนมได้ที่เพจ senam245 นะคะ จะมีลิงก์ให้อยู่ใต้คลิปข้างล่างนี้เลยเนาะ IG ก็มีนะ ไปติดตามดู IG กันได้ค่ะ อ่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะว่า ดวงโดยรวมของคุณในช่วง 1-3 เดือนนี้จะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ โอเค ใครที่เลือกไพ่ใบนี้บ้างเอ่ย เนาะ สีฟ้ากองแรก ไว้ตรงนี้นะ อ่ะ แล้วเรามาดูกันสิว่าดวงโดยรวมของคุณในช่วงเนี้ย เป็นอย่างไรกันบ้าง ดวงโดยรวมของคุณในช่วงนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างนะ 6 ใบ จะเปิดไพ่ 6 ใบหลักนะ ก่อนนะคะ โอเค ได้เนาะ ดวงในช่วง 1-3 เดือนเนี่ย เหมือนมันจะมีความสุขเข้ามามากขึ้นนะคะเนาะ อะไรที่เคยเครียดๆอะไรที่เคยเป็นกังวลน่ะ มันจะค่อยๆผ่อนคลายแล้วทีเนี้ย ความสุขจะเข้ามาแทนที่นะคะเนาะ อุปสรรคอะไรต่างๆที่เข้ามาคุณจะสามารถเอาชนะได้หมดเลย อะไรได้หมดเลยนะ ช่วงนี้ถ้าหากมีการไปขอพรทำบุญ เนาะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็จะได้พรตามนั้นอะไรตามนั้นด้วยนะ เนาะ แล้วก็เหมือนช่วงเนี้ย คุณน่ะอาจจะมีใครเข้ามาหลายๆคนนะ หรือว่าอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาหาคุณ แล้วคุณก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เขาอะชอบคุณจริงหรือเปล่า รักคุณจริงไหม อะไรจริงไหม ดูแบบ เอ๊ะ หรือเป็นสแกมเมอร์หรือเปล่า หรืออะไรประมาณเนี้ย ได้หมดเลยนะ มีอารมณ์สงสัยว่า เอ๊ะ แบบ เขาจะแบบจริงจังจริงใจหรือเปล่า อะไรเงี้ย แต่มีคนเข้ามารักมาแบบเทใจให้คุณจริงแหละ อะไรจริงแหละ คนที่เขารักคุณจริงๆอะก็มีนะ แต่คุณอาจจะรู้สึกเหมือนแบบ อารมณ์ประมาณว่าไม่แน่ใจ เพราะว่าคุณอาจจะเคยเจอความรักที่อะ ผิดหวังมาก่อน ผิดหวังหลายรอบในเรื่องของความรักมาก็เลยรู้สึกแย่ รู้สึกไม่ดีเนาะ ยังคงติดๆอยู่ในอารมณ์แบบ ไม่โอเคอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบพอมีคนเข้ามาก็เลยไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ ใช่ไหมนะ อะไรไหมนะ อะไรประมาณเนี้ย เรื่องเสียใจทั้งหลายแหล่อะ มันจะค่อยๆผ่านไปนะ แล้วก็อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกแย่กับตัวเอง หรือรู้สึกไม่ดีอะ มันจะเปลี่ยน มันจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นอะไรที่ดีขึ้นค่ะ เนาะ ตอนเนี้ย อะไรที่คุณอยากได้บางสิ่งบางอย่างนะ คุณก็จะได้ด้วยนะ บางอย่างที่คุณรอหรือว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่มีเซนส์แรง อารมณ์ประมาณว่ารู้หมด ใครทำอะไร ใครคิดยังไงก็หลอกคุณไม่ได้นะช่วงเนี้ย เพราะเซนส์แรงมากๆเลย อะไรมากๆเลย ใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้อะค่ะ อ่ะ แล้วยังไงอีก ดวงโดยรวมของคุณเนาะ อ่ะ และยังไง ใบแรก มันมีการเหมือนแบบ เนี่ย คุณมีเซนส์จริงๆด้วยนะช่วงนี้เซนส์เนาะ หรือมีสมาธิสูงมากในช่วงเนี้ย ไม่ว่าอะไรที่เข้ามาสื่อหรือว่าคุณอาจจะแบบรู้แบบ รู้อะ รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง หรือเซนส์มันต้องใช่อย่างงี้แน่ๆเลย แล้วมันก็จะเป็นไปตามนั้นด้วยนะ เนี่ย ตัวคุณน่ะ อาจจะแบบว่ากลับมารักตัวเอง กลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นเนาะ กลับมาเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้น แล้วก็เป็นอะไรที่ไม่ยอมให้ใครหรือไม่ยอมให้อะไรมาทำร้ายคุณได้ง่ายๆแหละ หลังจากนี้ นี่ มันจะมีการเหมือนแบบ เหมือนชีวิตคุณนะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง หรือคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ตัวเอง หรือรวมทั้งเปลี่ยนนิสัยตัวเอง หรือเปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนอะไรก็ได้เนาะ หรือเปลี่ยนบรรยากาศ มันมีการเปลี่ยนไลฟ์สไตล์อะไรบางอย่างของตัวเองอะ แต่มันมองว่าเป็นอะไรที่ดีนะ นำมาซึ่งสิ่งดีๆเนาะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี เกิดขึ้นกับคุณอะไรกับคุณเนาะ อ่ะ แล้วยังไงอีก ดวงโดยรวมของคุณในช่วงนี้คืออะไร เนี่ย สิ่งที่คุณปรารถนาอะไรบางอย่างไม่รู้อะ มันจะเป็นจริงนะ The dream come true มันจะเป็นจริงไม่รู้เรื่องอะไรเนาะ แล้วก็อะไรที่สับสนวุ่นวายเนี่ย คุณจะหาทางออกเจอแหละ คุณจะรู้แล้วว่า เออ จริงๆแล้วมันเป็นยังไง หรืออาจจะได้รู้ความจริงอะไรบางอย่างก็ได้นะ สิ่งที่กำลังคิด สิ่งที่กำลังสับสนกับมันน่ะ จะได้รู้นะคะ ว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่ เนี่ย แล้วมันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยนะ แต่ว่าอยู่ที่คุณแล้วว่าคุณจะเอาไหม เนาะ ถ้าคุณหันหลังคุณไม่ยอมรับโอกาสนั้นน่ะ โอกาสนั้นก็จะหลุดลอยไปนะ แต่ถ้าคุณยอมรับ คุณแบบรับโอกาสที่เข้ามา มันก็จะเป็นอะไรที่ดีต่อชีวิตคุณแหละ อะไรคุณแหละ อะไรที่คุณกำลังรอคอยผลอยู่อะ มองว่าผลลัพธ์มันจะดีนะคะ สิ่งที่คุณกำลังรอคอยเนาะ ไม่รู้รอผลอะไร คุณอาจจะรอมาเนิ่นนานแล้วเนี่ย รอมายาวนานมาก แต่ผลที่ได้รับมันจะดี ดีต่อใจคุณด้วยนะ จะมีคนรับฟังคุณมากขึ้นค่ะ ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรในช่วงเนี้ย คนจะฟัง คนจะเชื่อ คนจะแบบ เฮ้ย อ๋อเหรอ แบบนั้นเหรอ เป็นแบบนั้นเหรอ หรืออะไรประมาณเนี้ย คือคำพูดของคุณมันจะมีอิทธิพล ต่อคนอื่นมากๆเลย เหมือนแบบพูดอะไรใครก็ฟังอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่า เนี่ย มันจะมีการเหมือนคุณอาจจะเปิดใจมากขึ้น หรือมีการแบบ ยังไงอะ เปิดเผยสิ่งที่ตัวเองต้องการมากขึ้น หรืออารมณ์ประมาณว่าแบบ เออ จะเป็นไงก็ช่างมันละ ฉันรู้สึกว่า ฉันอยากเป็นตัวของตัวเองอะไรประมาณเนี้ย เออ เป็นตัวของตัวเองเต็มที่ รู้สึกยังไงก็แสดงออกอย่างนั้นอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ ก็ดีมากๆเลยนะ เนาะ มันดีแหละ ดีต่อใจคุณมากๆเลย หรือว่าดีต่อแบบ ทุกอย่างอะ เออ เนาะ และยังไงอีก เรามาดูกันสิ ช่วงนี้คุณจะเป็นยังไงบ้าง ดวงโดยรวม 1-3 เดือนนี้ ใบแรก มีการเดินทางนะ ไปนู่นไปนี่ไปนั่นเนาะ เออ ไม่รู้ไปทำอะไร อาจจะไปเที่ยว หรือไปทำธุระ หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเนี่ยมันจะได้รับอะไรในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆนะ ประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างเนาะ ในสิ่งที่คุณ ต้องการ เนี่ย อาจจะได้ความรู้ ได้ศึกษา ได้รู้เรื่องอะไรสักอย่างที่คุณไม่ได้รู้มาก่อนน่ะ มันจะมีการรู้แล้วก็แตกฉานเนาะในบางเรื่อง อุ๊ย ได้ลาภด้วยนะ ได้เล็กๆน้อยๆเนาะ อาจจะมีอะไรได้ของขวัญหรือได้อะไรเล็กๆน้อยๆนะ เพราะฉะนั้น อย่าแบบถึงขนาดไปกว้านซื้อลอตเตอรี่หรืออะไรประมาณนี้นะ ไม่ได้นะ <chuckles> เออเนาะ ได้อะไรเล็กๆน้อยๆ เนี่ย ช่วงนี้จะแบบมีอำนาจมากๆเลยค่ะ ตัวของคุณน่ะ ทำอะไรพูดอะไรให้ระวังนะ เพราะว่า มันมีอำนาจมีพลังมากๆ ทรงพลังมาก อะไรก็ตามที่คุณพยายามอะ ความพยายามนั้นน่ะมันกำลังจะส่งผลให้คุณแหละ คุณกำลังจะสมหวัง หรือได้รับผลลัพธ์ดีๆอะไรสักอย่างในเรื่องของความพยายามนั้นเนาะ เนี่ย อันนี้จะเป็นดวงในช่วง 1-3 เดือนนี้เนาะ ก็อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังเนาะ ชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้นะคะ แล้วก็พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ค่ะ ใครที่เลือกกองที่2คะ ไพ่ใบนี้เนาะ เราจะวางไว้ตรงนี้ แล้วเราจะมาดูกันนะว่า ดวงโดยรวมของคุณในช่วง 1-3 เดือนนี้เป็นยังไง ดวงโดยรวมของคุณในช่วง 1-3 เดือนนี้ เป็นยังไงกันบ้างนะ คนที่เลือกกองนี้ เอา โอเค ไพ่ร่วงออกมาเราก็ต้องเอานะ <laughs> ก็เขาอยากออกเนาะ ก็ เราจะมาดูกัน เราจะเปิดไพ่หลักก่อนนะคะ 6 ใบ โอเค เรามาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ใน 1-3 เดือนเนี้ยคุณเองจะเหมือน มีคนเข้ามารัก มีคนเข้ามาชอบเนาะ หรือเป็นอารมณ์ประมาณว่ามีคนแบบอยากที่จะเข้าหาคุณหึงหวงคุณ หรือมีคนแบบเข้ามาแบบ เหมือนอยากรู้ว่าคุณจะมีแฟนแล้วหรือยัง คุณจะ มีใครแล้วหรือยัง คือมีอารมณ์แบบอยากที่จะเข้ามาจีบคุณเนาะ แล้วช่วงเนี้ยคุณจะเริ่ม balance ได้นะคะ ในเรื่องของการเงิน การงาน ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ เหมือนการเงินก็จะดีขึ้นด้วยนะ การเงินจะแบบไม่เป็นอะไรที่ลำบาก แล้วก็จะไม่ติดขัดอะ มันจะเริ่มเป็นอะไรที่ไหลๆเนาะ และอะไรก็ตามที่คุณเคยเสียใจ หรืออะไรก็ตามที่คุณอาจจะมี ไม่รู้นะ อกหักหรือเปล่า หรือสูญเสียใครไปสักคน หรืออะไรก็แล้วแต่ มันจะดีขึ้นนะ คุณจะสามารถหลุดออกจากความเศร้า ความเสียใจที่มันเกิดกับคุณได้ อะไรกับคุณได้เนาะ ปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยที่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันน่ะ มันจะดีขึ้นนะ เพราะว่าเหมือนในเรื่องของความรักหรือทะเลาะกับคนรักอะเนาะ ใครก็ได้ มันจะดีขึ้นค่ะ จะสามารถแบบเข้าใจ หาตรงกลางร่วมกันได้ มาเคลียร์กันได้นะ สุดท้ายก็ จะ หายเศร้า หายเสียใจเนาะ เขาบอกว่าการที่คุณเหมือนแบบว่าไงอะ เหมือนช่วงนี้อาจจะมีคนมารุมล้อม มารุมรัก หรืออาจจะประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่องเนาะ ความพยายามของคุณน่ะมันทำให้ คุณประสบความสำเร็จแหละ ในช่วงนี้ และการกรวดน้ำในช่วงเนี้ยจะช่วยคุณมากๆเลย จะทำให้คุณพลิก ดวงคุณพลิกอะ จากที่ตอนแรกมันอาจจะเป็นอะไรที่ก็ทรงๆหรือแบบไม่ค่อยอะไรเท่าไรสุดท้ายมันจะพลิกเป็นอะไรที่มันดีขึ้นนะ ช่วงนี้ก็หาเวลาไปกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรสักหน่อยเนาะ แล้วยังไงอีก ดวงในช่วง 1-3 เดือนนี้เป็นยังไง ว้าว ตัวคุณเองเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยไกด์คอยนำทางคุณอยู่นะว่าคุณควรจะไปทางไหนคุณควรจะไปด้านไหนอะไรเงี้ย คุณรู้ว่าเซนส์คุณแรงอะเออคนเลือกกองเนี่ย แล้วก็คุณจะได้รับการเยียวยาจิตใจจริงๆด้วยนะอะไรก็ตามแหละเหมือนคุณจะเข้าใจโลก เข้าใจอะไรมากขึ้นเนี่ยเห็นเปล่าเหมือนคนที่มีอายุอะแต่จริงๆคือไม่จำเป็นว่าต้องมีอายุก็ได้นะแต่คุณเหมือนเข้าใจโลกมากขึ้นเหมือน ผ่านความเจ็บปวดหรือผ่านอะไรมาเยอะจนเข้าใจอะ หรือไม่ก็จะมีการปลดล็อก ในเรื่องของอะไรสักอย่างที่เป็นความเศร้าความเสียใจของคุณได้นะ นี่ แล้วช่วงเนี้ย ครอบครัวของคุณน่ะจะเป็นอะไรที่ให้ความอบอุ่นหรือเป็นเกราะป้องกันคุณได้อย่างดีมากเลยนะครอบครัวพร้อม support คุณเนาะในช่วงเวลานี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ครอบครัวพร้อม support ค่ะ อะ และยังไงอีกคะ อุ๊ยๆๆ โอ๊ยขอสับดีๆนะ อะ อืม เหมือนคุณจะเจอทางออกของปัญหาที่มันไม่มีทางออกหรือมันดูหมดหวังแล้วอะ แต่มันจะเกิดความหวังเกิดขึ้นเนาะ เหมือนจะไม่มีทางออกเหมือนจะไม่มีใครช่วยสุดท้ายจะเจอทางออก นะคะ แล้วคุณจะเลิกยึดติดกับอะไรเดิมๆความเศร้าความเสียใจหรือความรู้สึกอะไรเดิมๆเนาะคุณจะเลิกยึดติดกับมัน นี่ มันจะเป็นเหมือนอารมณ์แบบสิ่งที่คุณต้องการน่ะสิ่งที่คุณอยากได้อะ มันจะเป็นจริงขึ้นมานะคนคนเนี้ยเหมือนคุณเองคือคนคนนี้หมายถึงคุณเนาะ คุณน่ะน่าจะเป็นคนที่อะเหมือน ถ้ามีการไปขอพรน่ะ หรือต้องการอะไรอะช่วงเนี้ยจะได้ดั่งใจคิดเลยนะ เออน่าจะเป็นคนมีเซนส์มีสมาธินะบางคนอาจจะฝึกจิตด้วยนะ อาเนี่ยแล้วคุณจะมีความสุขค่ะคุณจะได้รับการปลดปล่อย เนาะเนี่ยเหมือนมีแสงออกมาจากตัวคุณจากหัวใจคุณเนาะ มันจะได้รับการปลดปล่อย เนี่ย คุณจะมีการ เหมือนเข้าใจเรื่องบางเรื่องมากขึ้นหรือจะมีคนน่ะพยายามเข้าหาคุณมากขึ้นนะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ฮอตด้วยนะ1-3เดือนเนี่ย มีการอยากเข้าหามีการอยากชิดใกล้เนาะเอ๊ย ความฝันหรือความต้องการอะไรที่สักอย่างที่คุณต้องการมันน่ะ มันจะเป็นจริงนะในช่วง1-3เดือนเนี้ย Dream coming true ความฝันที่คุณต้องการที่อยากได้อะ มันจะเป็นจริงขึ้นมาค่ะเนาะไม่รู้ฝันอะไรนะไม่รู้ต้องการอะไรเนาะ อะ ว้าวช่วงนี้ก็คือพูดจาอะไรนี่ก็คนจะหลงนะคนจะหลงกับคำพูดของคุณพูดอะไรคนก็หลงคนก็ชอบ โอ้โฮ เขาคุณน่าจะเป็นคนที่ทำบุญมาเยอะมากซึ่งการที่คุณทำบุญมาเยอะมากเนี่ย มันน่ะกำลังจะส่งผลดีให้กับคุณแล้วนะความดีเนาะจะส่งผลให้คุณโชคดีแหละแต่ก็ระวังนะช่วงนี้ก็อาจจะมีศัตรูบ้างอะไรบ้างเนาะ มีคนอิจฉาคุณบ้างอะไรคุณบ้างนะในช่วงนี้นะ เพราะว่าคุณเหมือน จะโดดเด่นมากคุณจะเป็นคนที่โดดเด่นไม่ว่าจะในที่ทำงานหรือในที่ไหนก็แล้วแต่หรือเผลอๆบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะ จะโดดเด่นมากๆเลยทำให้มีคนอิจฉาได้นะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยคนกองเนี้ยต้องเป็นคนที่ฝึกจิตหรือต้องเป็นคนที่มีสมาธิฝึกสมาธิเนาะฝึกจิตเพราะมันมีอารมณ์เหมือนประมาณว่าการที่คุณฝึกจิตนั่งสมาธิช่วงเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่เหมือนอะคุณจะได้สมาธิมากๆสมาธิคุณจะก้าวหน้าแล้วคุณจะเข้าใจ ในทางโลกในอะไรมากขึ้นเนาะมีการตื่นรู้มากขึ้น จะได้สมาธิมากๆเลย ตอนเนี้ยอะไรก็ตามที่คุณเผชิญหรือคุณ รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีรู้สึกเสียใจรู้สึกแย่มันจะกลับตาลปัตรมาดีขึ้นนะทันตาเห็นเลยแบบที่คุณไม่คิดว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้เหรอมันจะดีขึ้นขนาดนั้นเลยเหรออะไรเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเออแต่มันจะดีขึ้นค่ะ เนาะ อะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้นะคะแล้วก็พบกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน โอเคใครที่เลือกกองที่3บ้างเอ่ยไพ่ใบนี้นะคะ เนาะ วางไว้ตรงนี้นะ อะ แล้วเรามาดูกันสิว่าดวงโดยรวมของคุณ ในช่วง 1-3 เดือนนี้จะเป็นยังไง ดวงโดยรวมในช่วง 1-3 เดือนนี้ จะเป็นยังไงบ้าง เราจะใช้ไพ่หลักก่อนนะ ในการเปิด 6 ใบ โอเค เขาบอกว่าในช่วงเนี้ย คุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมทำดีแล้วไม่เห็นผล ไม่เห็นได้ดีเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือก่อนหน้านี้ก็ได้นะ แต่มันกำลังจะเปลี่ยนละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะ เหมือนความดีที่คุณทำมากำลังจะส่งผลน่ะให้คุณได้ดี ความเศร้าความเสียใจอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณน่ะ มันกำลังจะหายไปนะ เหมือนคุณจะหันหลังให้กับในสิ่งที่คุณไม่ต้องการได้ หรือว่าคุณจะรู้สึกว่ากลับมารักกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองมากๆ แล้วเหมือนคุณจะคิดได้ว่าแบบเฮ้ย เราก็ไม่ควรเอาใจแบบ ไปยุ่งกับเรื่องนั้นหรือสิ่งนั้นมาก จนทำให้ตัวเองเศร้า จนทำให้ตัวเองรู้สึกแย่เนาะ และช่วงเนี้ยคุณอาจจะได้เจอคนใหม่ๆ หรือได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรือรวมทั้งอาจจะมีใครเข้ามาหาคุณใหม่ๆด้วยนะ อาจจะใช้แบบ การงานเข้ามาแบบ หรือใช้เรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเข้ามาหาคุณอาจจะขอคำปรึกษา หรือในเรื่องของการงานก็ได้ พยายามที่จะเข้ามาหาคุณเนาะ และการเงินน่ะมันจะเป็นอะไรที่ดีขึ้นนะสำหรับคนกองเนี้ย มันจะดีขึ้นค่ะ มันจะมั่นคงขึ้นอะไรขึ้นนะ ก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่าถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินน่ะ มันจะเปลี่ยนแปลงไปนะ อดทนอีกนิดนึงนะคะ อะไรอีกนิดนึงเนาะ แล้ว ตัวคุณเองอะ เหมือนจะได้รับรู้อะไรบางอย่างนะที่อะ คุณไม่เคยรู้มาก่อนเนาะ อาจจะเป็นใครสักคนมาเปิดใจให้คุณรับรู้ก็ได้ ว่าเหมือนสิ่งที่เขาเก็บไว้สิ่งที่เขารู้สึกน่ะมันเป็นยังไง เขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่หรืออะไรกันแน่มันจะมีการเปิดใจ อะไรสักอย่างนะคะให้คุณได้รับรู้เนาะ แล้วตัวคุณเองช่วงนี้จะเป็นอารมณ์แบบกลับมารักตัวเองมากๆดูแลตัวเองมากๆแบบไม่ยอมให้ใครมาอยู่ในพื้นที่ที่แบบอะไม่โอเคอะของตัวเองอะถ้าคุณเหมือนรู้สึกว่า เฮ้ย คนคนนั้นน่าจะมาเอาเปรียบคุณหรืออะไรคุณอะไรประมาณนี้คุณจะแบบพยายามผลักมันออกไปพยายามผลักคนคนนั้นออกไปอะไรเงี้ย ไม่ยอมแบบไม่อยากยุ่งกับเขาเนาะ อะแล้วยังไงอีก อืม อืมตัวคุณน่ะจริงๆแล้วอะถ้าคุณยิ่งให้เนาะถ้าคุณเป็นผู้ให้คุณก็จะยิ่งได้นะเหมือนเอาไปบริจาคทานบ้างอะไรบ้างเนาะไม่ต้องเยอะไม่ต้องมากมายนะคะ บาท2บาท5บาทอะไรเงี้ย ซึ่งยิ่งให้ยิ่งได้คุณน่ะหรืออาจจะช่วยเหลือคนอื่นก็ได้อะการช่วยเหลือคนอื่นก็เป็นอะไรที่เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งนะ มันจะส่งผลกลับมาหาคุณมากๆเลยในช่วงนี้นะ เนี่ยเหมือนมันจะเหมือนคุณจะได้รับรู้ความจริงอะไรสักอย่าง เออ ไม่รู้เรื่องอะไร อาจจะเป็นในเรื่องของผู้คนรัก หรืออะไรสักอย่างที่มันมีการปิดบังไว้ คุณจะได้รู้เนาะ อืม เนี่ย ตัวคุณเองอะ จริงๆแล้วอะ ตอนเนี้ยไม่ว่าจะทำอะไรก็จะดูดีไปเสียหมดนะ จะมีในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ คิดอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง จับอะไรทำอะไรเป็นเงินเป็นทอง ซึ่งเหมือนหัวคุณตอนนี้จะแล่นมากๆ แล้วก็เหมือนอะ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จแหละ เนาะในช่วงนี้ แล้วยังไงอีก เนี่ยเห็นเปล่าช่วงเนี้ยหัวสมองจะแล่นมากๆเลยเออคิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองคิดอะไรก็ ใช่ก็ออกหมดเลยนะ เนี่ยเห็นเปล่าสิ่งที่คุณให้คนอื่นไปคุณจะได้รับสิ่งนั้นตอบแทนค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ คนกองเนี้ยเป็นผู้ให้นี่จะดีมากๆเนาะอยากมูไม่ต้องมูอะไรมากเลยนะแค่เป็นผู้ให้อะดีมากเลย แล้วคุณน่ะอาจจะสามารถเอาชนะความกลัว หรือเอาชนะบางสิ่งบางอย่าง ได้นะของตัวคุณเองเนาะมีการเอาชนะความกลัวตัวเองหรืออะไรสักอย่างได้นะหรือขีดจำกัดของตัวเองก็ได้ อืม เนี่ยเห็นเปล่าในเรื่องความรักก็จะดีนะมีคนมามอบความรักให้อะไรให้หรือว่าถ้าคนที่มีความรักอยู่แล้วอะ ความรักก็จะดีนะเหมือนช่วยกันประคับประคองกันไปอะไรกันไปนะ ดูแลกันไป นี่มันจะมี balance ตรงกลางร่วมกันแหละในเรื่องความรักก็มานะเออ คุยกันได้อะไรกันได้หรือมีการเข้ากันได้กับ ถ้าตอนนี้ไม่มีใครก็จะมีคนเข้ามาแล้วก็เข้ากันได้นะ อืม เขาบอกว่าช่วงเนี้ยจิตใจคุณจะกลับมาเข้มแข็งแข็งแรงมากๆเลยจากก่อนหน้านี้ถ้ามันเคยอ่อนแอมันเคยพังมาก่อนอะไรมาก่อนปุ๊บ มันจะเป็นอะไรที่ กลับมามั่นคงกลับมาแข็งแรงเนาะ อืม แล้วยังไงอีก อืม โอ้โฮคือเหมือนออกมาย้ำมาหลายครั้งมากเลยนะเนี่ยให้และได้รับเนี่ย เออคุณจะได้รับอะไรตอบแทนถ้าคุณได้ให้ช่วยเหลือโดยเฉพาะเด็กๆหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือแบบคนที่เขาแบบ ยากจนหรืออะไรประมาณเนี้ยเออเนาะ อุ๊ยเผลอๆได้แต่งงานนะคนกองเนี้ยแต่งงานมันก็ได้รับความรักแบบ ได้รับสถานะที่ชัดเจนได้รับความรักที่จริงจังชัดเจนมีคนเข้ามาแบบอยากจะจริงจังกับคุณน่ะ เอออยากร่วมหอลงรองลงลงรงกับคุณเลยเนาะเออ นี่ ประสบความสำเร็จด้วยนะในหน้าที่การงานดูสิเห็นเปล่าทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเป็นที่ชื่นชมมากๆเลย ชื่นชมมากๆในที่ทำงาน อืม แต่คุณอาจจะรู้สึกว่าฉันดีพอแล้วเหรออะไรแล้วเหรอหรือว่าคุณอาจจะ เป็นคนที่ดูถูกตัวเองหรือเป็นคนที่อะเห็นคุณค่าในตัวของตัวเองต่ำไปนิดหนึ่งนะเพราะฉะนั้นต้องระวังความคิดของตัวคุณเองนะ เพราะมองว่าช่วงเนี้ยดวงดีนะดวงกำลังจะเปลี่ยน แต่มันอาจจะเป็นความคิดของคุณเองที่คุณรู้สึกไม่ดีกับตัวเองหรือติดในความคิดแย่ๆมันก็เลยเป็นอารมณ์เหมือนประมาณว่า คุณคิดไปเองว่ามันไม่ดีอะแต่จริงๆมันดีอะ เนี่ยมีอะไรก็จะต้องมีสติแล้วก็คิดด้วยปัญญานะคะในช่วงนี้เนาะ มองว่าสมองของคุณหรือปัญญาของคุณในช่วงเนี้ย จะแล่นมากๆไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่อยากค้นหาความจริงอะไรอยากรู้อะไรหรืออยากทำอะไรก็คือ ได้หมดเลยมันจะไปหมดเลยนะ ว้าวช่วงนี้คือเทวดารักษานะเทวดาที่อยู่กับตัวเนี่ยมีพลังมากๆในช่วงนี้เนาะที่เขาดูแลรักษาปกป้องคุณเนี่ย แล้วเขาก็มองว่าเหมือนคุณจะต้องได้รับผลจากความดีแล้วแหละที่ทำเนาะตอนเนี้ยพลังของเทวดามีพลังมากก็เลยจะสามารถปกป้องหรือว่าสามารถดลบันดาลหลายสิ่งหลายอย่างให้คุณได้เนาะในตอนนี้ อะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้แล้วก็พบกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย